ทำไมเราต้องมีมากกว่าหนึ่งอาชีพนะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกแล้วกันนะว่าอาชีพมันไม่ควรที่จะมีอาชีพเดียวนะครับเพราะว่า บางครั้งเนี่ยเราก็ควรที่จะมีทางเลือกทางเลือกหมายความว่า ต้องเข้าใจว่า มันมีดีแล้วมันก็จะมีดีกว่านะครับถ้าเรารู้ในเรื่องเรื่องเดียวมันก็ไม่รอบรู้นะครับการที่มีหลายอาชีพมันก็เป็นป้องกันความเสี่ยงนะครับเผื่อในธุรกิจบางธุรกิจอาจจะล้มก็ได้นะครับเราก็สามารถที่จะมีอาชีพที่สองไว้รองรับรองรับนะสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับก็ ยังไงก็ รวยรวยก่อนนะย่อมดีกว่านะครับมีสองอาชีพย่อมดีกว่าหนึ่งอาชีพนะครับขอเชิญท่านต่อไปเลยครับ
ท่านต่อไปคือก๊อฟใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
ก็ทำไมต้องมีหนึ่งอาชีพ ก็ถ้ามีหนึ่งถ้ามีเอ้ยต้องมีมากมากกว่าหนึ่งอาชีพโอเค
มากกว่าหนึ่งมีมากกว่าหนึ่ง
ก็ถ้ามีอาชีพเดียวมันก็จะเหมือนมีรายได้ทางเดียวเหมือนมีแบบ เหมือนมีไข่ฟองเดียวอะ ถ้ามันเกิดแตกขึ้นมามันก็จะไม่มีอะไรเลยแต่ถ้าเรามีไข่หลายๆใบเหมือนการลงทุนอะลงทุนกระจายความเสี่ยง หลายๆการลงทุน คืออันนี้ขาดทุนมันก็ยังมีบางตัวที่มันได้กำไรมันก็จะมาถัวเฉลี่ยกันเพราะฉะนั้นก็ยิ่งมีรายได้มาก หลายๆทางมากขึ้นนะครับมันก็จะ ทำให้เรายิ่งถ้าแบบสมมติมีสักสี่ห้าทางแล้วมัน ขึ้นหมดเลยได้ทุกทางเลยอย่างเงี้ยเราก็ทำให้เรา รวยเร็วขึ้นมั่งคั่งเร็วขึ้น เนาะแล้วก็เอาตังค์ไปต่อยอดทำนู่นทำนี่ได้อีกเยอะแยะเลย ประมาณนี้ครับ
ของพี่คิดว่าทำไมต้องมีมากกว่าหนึ่งอาชีพก็เพราะว่าโลกมันหมุนตลอดเวลาค่ะทุกวันเนี่ยทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตลอดเลยแล้วเราก็ไม่เคยไม่รู้อนาคตว่าอาชีพอะไรที่มันจะล้มหายตายจากไปบ้างเพราะฉะนั้นการที่มีหลายอาชีพมันต้องดีกว่ามีอาชีพเดียวอยู่แล้วอย่างพิงเองอ่ะตอนนี้มีห้าอาชีพเป็นผู้บริหารศูนย์ที่ไทยประกัน วาย แปด Co-founder ผู้ก่อตั้งเป็นผู้อำนวยการระดับสามสีกรุงโบรกเกอร์เป็นตัวแทนบมจ.สปิริตแล้วก็เป็นเจ้าของร้านอาหารเล็กๆร้านหนึ่งด้วยค่ะคิดว่าทุกคนอ่ะน่าจะมองเห็นแหละว่าอนาคตเนี่ยมีอาชีพเดียวไม่ได้ กุ้งเลยค่ะ
ก็ด้วยในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ก็เอ่อความมั่นคงที่สุดหรือว่าอาชีพที่มั่นคงที่สุดอาจจะไม่มั่นคงก็ได้ ฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรที่จะมีอาชีพสำรองอย่างของกุ้งเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจ ก็ยังคิดว่ามันยังมั่นคงไม่มากพอเราก็ต้องกระจายความเสี่ยงค่ะมีมากกว่าหนึ่งนั่นก็คือต้องมาเรียนรู้ในเรื่องของการบริหารการเงินในการเป็นตัวแทนเอ่อที่ไทยประกันชีวิตนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของการทำธุรกิจออนไลน์เสริมเข้ามาอีกค่ะ เพื่อที่ว่าเราเนี่ยจะต้องกระจายเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองค่ะ ต่อไปพี่จิตรจ้ะ
อ่าคำว่าอาชีพก็คือ งานที่ทำให้เราเกิดรายได้ถูกไหมแต่ว่าการงานที่ทำให้เกิดรายได้เนี่ยค่ะ มันก็จะต้องมีความสุขรวมอยู่ในนั้นด้วย ถามว่าอย่างกุ้งเนี่ยค่ะ มีอาชีพเป็นธุรกิจส่วนตัวเนาะเจ้าของกิจการ ของที่บ้านดิก็มีธุรกิจส่วนตัวเหมือนกัน ทีนี้คำถามคือมันมั่นคงค่ะ ไม่ใช่ว่ามันไม่มั่นคง แต่คำว่าเบื่อค่ะ มันก็จะเกิดความเบื่อ แล้วมันก็จะได้มีความหลากหลายในอาชีพอื่นๆค่ะ ถ้าเรายังคงมัวอยู่แต่อาชีพเดิมๆนะคะ เราก็จะรู้อยู่แต่ในเรื่องนั้นนะคะ เราจะรู้จริงในเรื่องเดียว แต่ว่าเราจะไม่รอบรู้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากที่จะมีความรอบรู้ คุณควรที่จะมีอาชีพมากกว่าหนึ่งอาชีพนะคะ แล้วก็ชีวิตคุณนะคะ ก็จะไม่ซ้ำซากจำเจนะคะ อย่างหมอออฟค่ะ หมอออฟว่าไง
เอาเอาจะขอเริ่มต้นแบบ emotional นะ จะไม่เอาเศรษฐกิจมาเป็นตัวตั้ง เพราะว่าเอายังมีเวลาใช้ชีวิตอีกเยอะ จะบอกว่าเป็นตัวแทนวัยรุ่นในดงเอ่อผู้ใหญ่แล้วกันเนาะคือคือเราอะเรารู้สึกว่า เรารู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรที่ดีที่สุด มันยังมีแบบเวลาผ่านไปสถานการณ์เปลี่ยนอะมันก็มีอะไรที่ดีกว่าดีกว่า แล้วก็ดีกว่าต่อไปเรื่อยๆที่คิดว่าเอ่อการที่เราแล้วเราอะเราชอบค้นหาตัวเองอะแล้วบางทีเราค้นพบว่าตัวเองอะมีศักยภาพหลายด้าน แต่อาชีพมันต้องเลยทำเงินเนาะเราก็ต้องคว้าไว้ก่อนแต่แบบมันน่าเสียดายครับที่หนึ่งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมงแต่เราเอาทั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงไปอยู่กับงานที่เชื่อว่าจะให้รายได้กับเราทั้งที่มันมีอีกหลายชั่วโมงที่สามารถให้ความสุขกับเราด้วยเอออ่ะไปที่พี่มุกเลยครับ
ค่ะสำหรับมุกนะคะก็เจอคนมาเยอะแยะมากมายเนาะจริงๆอ่ะต้องบอกว่าเห็นคนที่มีอาชีพเดียวหลายคนค่ะที่มีปัญหาต้องบอกว่าที่บอกมีปัญหามีปัญหาอะไรมีปัญหาเรื่องเวลาบางคนนะคะเวลาเหลือคือหมายถึงเรามีอาชีพเดียวอะแต่เวลาเหลือเหลือเหลือสำหรับอะไรคะเหลือสำหรับจริงๆคือความสามารถมีมากกว่าหนึ่งอาชีพแต่ไปทำอาชีพเดียวค่ะก็เลยทำให้แบบสิ่งที่มันมันมันเหลือเนี่ยเวลาที่เหลือเนี่ยมันสูญเสียไปโดยเปล่าเปล่าเลยโดยที่ไม่เกิดประโยชน์ไม่เกิดรายได้เพิ่มขึ้นมาค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆการที่มีมากกว่าหนึ่งอาชีพอะค่ะทำให้เวลาที่ยังมีอยู่เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปไปเป็นรายได้เพิ่มเข้ามาได้ด้วยค่ะสำหรับมุกเลยคิดว่าสำคัญมากๆเลยการมีอาชีพมากกว่าหนึ่งอาชีพอะค่ะพี่ตาว่าไงคะ
ครับผมก็สำหรับผมนะครับ การมีหลายอาชีพนะครับ แน่นอนนะครับว่าเราจะได้เห็นมุมมองของแต่ละคนได้มากขึ้นนะครับผมโดยเฉพาะอาชีพนักวางแผนการเงินเนี่ยนะครับทุกอาชีพเนี่ยจะต้องมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะว่าเราต้องมีการแลกเปลี่ยนเงินถูกไหมครับถ้าเรารู้เรื่องเงินนะครับ เราจะเข้าใจชีวิตของคนมากขึ้นนะครับแน่แน่นอนครับแล้วเข้าใจแล้วได้อะไรครับ ได้รู้ว่าเราควรจะใช้ชีวิตยังไงนะครับ ถ้าใครที่เขาดีกว่าเราเราก็เป็นตัวอย่างเราก็เรียนเราก็เลียนแบบเขาได้ ใครที่เขาคิดว่าเออยังไอ้นั่นกับเราเราก็แนะนำเขาได้นะครับ ก็ได้บุญไปด้วยแล้วก็ได้มีความสุขในการทำงานไปด้วยนะครับ ผมก็คลิปนี้สั้นๆนะครับ เป็นคลิปแรกนะครับ ของพวกเรานะครับทีมงานนะครับ ผมในแก๊งเราแล้วกันนะครับ ผมมีสมาชิกเพิ่มนะครับ
ต้องขอบคุณเก๊ทั้งคู่ด้วยนะคะเก๊ทั้งสองท่านเลย
มีโตกับ ครับผมมีโตนะครับกับคุณก๊อฟนะครับ
สวัสดีครับ
ผมครับ ก็ขอจบด้วยคำพูดเดิมนะครับ
ครับ
ขอให้ชมได้ดูคลิปนี้นะครับ ผมช่วยคนอื่นยังไงนะ
เก็บเงิน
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 สำเร็จ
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 สำเร็จเกือบหน้าแตกแล้วครับผมนะครับธุรกิจเก็บเงินสำเร็จนะครับผมครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย